นะครับ คือความสวยงามนะครับ ความกล้าแสดงออกนะครับ
ก็สวยทั้งหมดนะนะ
และก็ความสามารถพิเศษนะครับ แบ่งเป็นเกณฑ์ละ สามสิบ คะแนนนะครับนะครับเอ่อหมายเลขหนึ่งนะครับจำของตัวเองไว้นะ ว่าได้เท่าไหร่นะ หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ
แทนแทนแท
เอ่อความสวยงามได้
น
สามสิบ คะแนนครับ
สามสิบคะแนนหมายเลขหนึ่งคือใครคะเอ็ม
ความกล้าแสดงออกครับ สามสิบ คะแนนครับ ความสามารถพิเศษครับ สามสิบ คะแนนครับ นะครับ หมายเลขสองนะครับ ความสวยงามนะครับ ได้ สามสิบ คะแนน ความกล้าแสดงออก สามสิบ คะแนน ความสามารถพิเศษ สามสิบ คะแนนนะครับ หมายเลขสามนะครับ ความสวยงามได้ สามสิบ คะแนน ความกล้าแสดงออกได้ สามสิบ คะแนน ความสามารถพิเศษได้ สามสิบ คะแนนนะครับ หมายเลขสี่นะครับ ความสวยงามได้ สามสิบ คะแนน ความกล้าแสดงออกได้ สามสิบ คะแนน ความสามารถพิเศษได้
เต็ม
สามสิบ คะแนนนะครับ หมายเลขห้านะครับ ความสวยงามได้ สามสิบ คะแนน ความกล้าแสดงออกได้ สามสิบ คะแนน ความสามารถพิเศษได้ สามสิบ คะแนนนะครับ หมายเลขหกนะครับ ความสวยงามได้ สามสิบ คะแนน ความกล้าแสดงออกได้ สามสิบ คะแนน ความสามารถพิเศษได้ สามสิบ คะแนนนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ ความสวยงามได้ สามสิบ คะแนน ความกล้าแสดงออก สามสิบ คะแนน ความสามารถพิเศษ สามสิบ คะแนนนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ ความสวยงามได้ สามสิบ คะแนน ความกล้าแสดงออกได้ สามสิบ คะแนน ความสามารถพิเศษได้ สามสิบ คะแนนนะครับ หมายเลขแปดนะครับนะได้ความสวยงามได้ สามสิบ คะแนน ความกล้าแสดงออกได้ สามสิบ คะแนน ความสามารถพิเศษได้ สามสิบ คะแนน หมายเลขเก้านะครับ ความสวยงามได้ สามสิบ คะแนน ความกล้าแสดงออกได้ สามสิบ คะแนน ความสามารถพิเศษได้ สามสิบ คะแนน นางปานีบัวงาม หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ความสวยงามได้ สามสิบ คะแนน ความกล้าแสดงออกได้ สามสิบ คะแนน ความสามารถพิเศษได้ สามสิบ คะแนน หมายเลขสิบสองนะครับ ความสวยงามได้ สามสิบ คะแนน ความกล้าแสดงออกได้ สามสิบ คะแนน ความสามารถพิเศษได้ สามสิบ คะแนน หมายเลขสิบสามนะครับ
นายกครับนายกครับ
ครับ
หมายเลขสิบสามบอกไปเก็บถุงเยี่ยวรอแป๊บได้ไหมไปสิ
หมายเลขสิบสามนะครับ
ไปไปเยี่ยวก่อนเลยไปได้